สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองเก่า จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แชมพูสมุนไพรรักผม และแชมพูสมุนไพรสวนของพ่อ ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองเก่าค่ะ ในการผลิตแชมพูนะคะ เราจะใช้หัวแชมพูและสมุนไพรอย่างละ สิบ กิโล พลังงานที่ใช้คือเราใช้แก๊สค่ะ พอเราผลิตแชมพูได้นะคะ เราก็เอามาบรรจุขวด ขวด ขวดหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวนทั้งหมดได้ ห้าร้อย ขวด เมื่อติดสลากเสร็จแล้วก็เตรียมจำหน่าย ส่วนกากที่ได้ส่วนใหญ่เราก็จะไปทิ้ง เพื่อเป็นปุ๋ยของต้นไม้ค่ะ กระบวนการผลิตแบบใหม่ สิ่งที่ได้คือคุณสมบัติของแชมพูมีฟองเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะ ลดการระคายเคือง ลดการใช้สารเคมี คุณสมบัติของน้ำด่างที่เราเอามาจากกากนะคะ ทำให้เราลดการใช้หัวแชมพูลงได้ถึง ห้า กิโล ลดการใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตได้ถึง สอง กิโลค่ะ ส่วนน้ำโคลนที่เหลือจากการทำหัวแชมพูนั้น เราเอามาใช้ในการปรุงดินค่ะ การคำนวณต้นทุนต่อหนึ่งรอบขนาดบรรจุ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จำนวน ห้าร้อย ขวด เดิมเราใช้ต้นทุนอยู่ที่ขวดละ ยี่สิบสี่ บาท แต่เมื่อปรับปรุงใหม่แล้ว เราใช้อยู่ที่สอง ยี่สิบสองบาท เก้าสิบ สตางค์ ส่วนต่างที่ที่เห็นได้ชัดคือการใช้หัวแชมพูเราลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโซเดียมไบคาร์บอเนตเราไม่ได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นส่วนต่างในการผลิตจึงมีอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ เปรียบเทียบข้อมูล แชมพูสมุนไพรทั้งสองชนิด แบบกราฟเพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ แผนการพัฒนาในอนาคต แผนการแก้ปัญหานะคะ เราจะลดปริมาณการใช้ขวดและสลาก และการจัดการด้านแรงงาน ส่วนแผนการพัฒนาปรับปรุงนะคะ เราจะเพิ่มคุณภาพของผงเถ้าถ่าน แล้วก็พัฒนาหัวแชมพู เพื่อให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ได้ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ เราได้มีการลดต้นทุนในการผลิตต่อครั้งจำนวนเงิน ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท คุณสมบัติของสมุนไพร แชมพูสมุนไพรก็คือเราได้คุณภาพที่ดีขึ้น อีกข้อหนึ่งคือเราเพิ่มเตรียมที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือเราได้ทำการรีแบรนด์เปลี่ยนชื่อจากสมุนไพรรักผมเป็นสมุนไพรสวนของพ่อและปรับราคาจาก หนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ